สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT นะครับผมคันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมคันนี้ใส่เป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับนี่นะครับ กระจังหน้านะครับคันนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับนี่ ตัวหนังสือ Ford นะครับก็จะทำเป็นสีดำด้านขอบแดงนะครับ มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะครับนี่นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับคันนี้ใส่เป็นสีเหลืองนะครับนี่ ไฟ แอล อี ดี สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีขาวหรือสีเหลือง ถัดมานะครับผมด้านล่างนะครับกันชนด้านล่างนะครับก็จะทำเป็นสี ดำด้านแต่กับสีบรอนซ์เงินนะครับนี่นะครับ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกเดิมของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะมีไฟตัดหมอกมาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เอาของเดิมมาใส่นะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นไฟรูปตัว ซี นะครับอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับส่วนด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับนี่ ถัดมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับก็คือจะเอาโคมเดิมของแท้ไปทำนะครับก็จะใส่ไฟ daylight นะครับผมตรงนี้ ปกติ เอ็กซ์ แอล ที เดิมๆจะไม่มีนะครับผมก็จะใส่ไฟ daylight เพิ่มแล้วก็จะใส่คลิปฉลามสามขีดตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็จะใส่วงแหวนนะครับวงแหวนตัวนี้นะครับมีให้เลือกนะครับระหว่างแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับคันนี้ใส่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีไฟ Devil Eye นะครับข้างในนะครับคันนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับ ไฟ Devil Eye ก็สามารถเลือกได้นะครับจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับตัวนี้นะครับก็จะใส่เป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับตัวนี้จะเป็นแบบใหญ่นะครับ สกู๊ปแบบใหญ่จะมีรูปแรดกับรูปม้านะครับสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็จะมีทรงเตี้ยทรงสูงทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับ นี่นะครับดูสวยลงตัวเลยครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นขนาดหกนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับ นี่ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับจะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุดนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของแม็กนะครับแม็กตัวนี้นะครับผมจะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับของ Oasis นะครับ นี่ ลายนี้นะครับสวยเลยครับลงตัวครับมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ซีรีส์ยางนะครับสองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ถัดมานะครับผมแก้มข้างนะครับแก้มข้าง เอ็กซ์ แอล ที เดิมๆจะเป็นสี โครเมียมนะครับอันนี้ก็จะใส่ชุดครอบสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับนี่ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับสติกเกอร์สามารถเลือกได้นะครับมีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ ถัดมานะครับผม ราวหลังคานะครับนี่นะครับก็จะใส่เป็นราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้านะครับ ราวหลังคาก็จะมีสีเงินกับสีดำด้านนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็จะมีติดกันสาดให้กับลูกค้านะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ มือเปิดจะเป็นสีดำเงาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะใส่ เบ้ากันรอยมือเปิดสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เป็น สีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเปลี่ยน ใส่เป็น roll bar นะครับ จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงสี่ขาแบบยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงคล้าย Hummer นะครับผม จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ด้านบนนี่ แล้วก็จะมี เปลี่ยนไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง วี สอง นะครับ สี smoke นะครับ อันนี้นะครับ เวลาถอยนะครับ จะเป็นไฟขาวตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาเบรกก็จะมีสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัว C ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นเวลา on นะครับ นี่ แล้วก็จะมีครอบฝาท้ายนะครับ ก็จะทำเป็นสี ดำด้านนะครับ ตัวหนังสือฟอร์ดด้านหลังทำเป็นสีดำเงานะครับ นี่ แล้วก็จะมีใส่ กันชนหลังนะครับ ผม กันชนหลังตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับบอลลากเรือนะครับ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีไฟถอยตรงนี้นะครับ สีขาวนี่ เซ็นเซอร์เดิม เอ็กซ์ แอล ที ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ สี่จุด นี่ แล้วก็จะมีไฟส่องกับป้ายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัว สี่ ประตูนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวแคปนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่ ภายใน เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับ ผมจะมี limit ความเร็วนะครับ แล้วก็ cruise control นะครับนี่ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ sync ใหม่นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ผมนี่ อันนี้ก็จะเป็น พับนะครับ อันนี้จะเป็นที่เก็บเครื่องมือนะครับ แล้วก็ เบาะตัวนี้นะครับ สามารถดึงข้างล่างได้อีกนะครับนี่ อันนี้ก็เอาไว้ซ่อนตังค์ได้นะครับ โหซ่อนได้เยอะอยู่ครับ อันนี้ แล้วก็จะมีแถมพรมกระดุมเข้ารูปให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนๆนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ